โอเค วันนี้จะมาแนะนำนะครับ วิธีการขุดเหรียญดิจิตอลตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ ว่า เขาทำกันยังไงไอ้ขุดมันคืออะไรนะครับ มันเริ่มรูปแบบไหนบางคนยังมองภาพไม่ออกนะครับ อันนี้ผมกำลังขุดอยู่ผมใช้การ์ดจอ2ใบนะ อันนี้ 3060 เนี่ยมัน drop ลงมาเพราะว่าผมเปิด TV out ด้วยนะครับออกต่อออกทีวีด้วยต่ออะไร hash rate มันจะตก นะครับ เหรียญที่ผมขุดอยู่ตอนนี้มี 2 เหรียญก็คือเหรียญ ETH กับเหรียญ ZIL นะครับซิลิก้านั่นเองนะฮะ ขุด 2 เหรียญพร้อมกันเลยนะครับ ตอนแรกผมก็ขุดอยู่ NiceHash แล้วก็ ขุดอยู่ High On Heap On นั่นแหละ แล้วก็ Nano Pool นะครับ Ethermine นะครับ ก็ล่าสุดปัจจุบันก็ pool เนี้ยรู้สึกว่าโอเคที่สุดมันตรงกับรูปแบบของตัวผมพอดี ว่า ผมทุกทีผมขุด Ethereum มาเนี่ย ผมก็จะไปขาย Ethereum แล้วไปซื้อ ZIL Zilliqa เพื่อสะสม ผมชอบสะสมเหรียญนี้เป็นการส่วนตัวดังนั้น pool นี้มันพอดีเลย มันขุด 2 เหรียญให้พร้อมกันเลยดังนั้น Ethereum ผมได้มาผมขายกินหมดเลย นะ ZIL ผมก็เก็บสะสมไว้เพราะว่า ผมมองว่าอนาคตมัน มีโอกาสไปถึง 1 เหรียญนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ ผมมองตรงนั้นนะผมก็เลยสะสมเหรียญเนี้ยส่วน Ethereum ผมก็เอาไปขายใช้ ขายแดกอะ่ะไปขาย ใช้งานเลยก็คือเอาทุนคืนมาก่อนนะครับเพราะว่าผมลงทุนไปเป็นล้านเหมือนกันนะครับ นะโอเคมาเริ่มกันดีกว่าพูดมากแล้วนะ อันดับแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องมีนั่นก็คือการ์ดจอลง driver พร้อม หวังว่าคงจะไม่มีใครที่ใช้การ์ดจอเล่นเกมแล้วไม่ลง driver นะมันต้องลงอยู่แล้วนะโอเค นะครับคราวนี้ผมจะใช้ยกตัวอย่างการ์ดจอ2ใบแล้วกันนะครับว่าควรจะตั้งยังไงนะครับโอเค ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนี่ อันนี้เราจะเรียกว่า riser card นะครับ riser card ก็คือเป็นตัวที่ ต่อการ์ดจอแยกออกมานะครับจะเป็นสายประมาณนี้นะครับ ต่อแยกออกมานะครับ เป็นสาย USB 3.0 นะครับเป็น USB 3.0 นะครับต่อแยกออกมา ตรงนี้ก็เอาการ์ดเสียบเข้าไป นะครับเอาการ์ดเสียบเข้าไปทำการขุดผมก็ขุดได้กี่ใบ ขุดได้2ใบนะครับถ้าบอร์ดใครรองรับได้6ใบ12ใบก็ใช้ riser card ตรงเนี้ย ต่อแยกออกมานะครับเพื่อขุดนะครับจากบอร์ดเดียวนะครับอย่างคอมพิวเตอร์ข้างนี้ผมขุด2ใบพอแล้วพอรูมีแค่นั้น จะขยายกว่านี้ก็ได้นะครับเอายกตัวอย่างแค่นี้ก่อนบอร์ดมันรองรับได้แค่ไหนเอาแค่นั้นก่อนเอาให้เป็นก่อนจะต่อยอดค่อยว่ากันนะครับ นี่มาดูนี่ ของผมต่อ1ใบนะครับไอ้วางไว้ตั้งๆโดโดเดเดไว้ข้างๆคอมพิวเตอร์นี่แหละผมตั้งไว้แบบนี้อันนี้1ใบอันนี้จะเป็น2070 Super นะครับกำลังขุดอยู่ประมาณใน 43.54 นะตัวนี้เลย นะตัวนี้จะเป็น3060นะครับตัวนี้ก็ขุดได้เหมือนกันนะครับ hash rate ตกเลยเพราะ อัดวิดีโอไปด้วยเปิด อันนั้นอีกนะครับ เปิด TV Monitor อีก TV out นะครับ ออกไปจากคอมพิวเตอร์นะครับ โอเคนะ ผมจะใช้ 2 ใบนี้นะครับในการขุด อ่ะ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มขุดเราควรตั้งตรงนี้ก่อนนะครับ คลิกขวาที่ This PC ครับ คลิกขวานะ This PC ครับ เลือก Property ครับ นะ แต่ละเครื่องมันไม่เหมือนกันนะ <laughs> บางทีเข้า Property กระจกของผมมันเป็น Windows 10 เวอร์ชันใหม่ไง เดี๋ยวมันจะงง Advanced System ครับ ตรงนี้บางคนเนี่ยกดปั๊บมันจะขึ้นหน้านี้เลย โอเคไหมนะครับ ถ้าเป็น Windows เวอร์ชันใหม่ก็กดตรงนี้ นะครับ กดเข้าไปที่ Performance ครับ แล้วก็เลือกอะไร เลือก Advanced นะ ตรงนี้ครับ Virtual RAM มันต้องให้พอนะ Virtual RAM นะครับ ให้พอกับ ยังไง ให้พอกับจำนวนการ์ดที่เราจะใช้ขุด นะ กด Change ครับ อันนี้ผมปิด auto ก่อน เพราะ2การ์ดไม่มีปัญหา สมมุตินะครับ อันนี้ผมตั้งเผื่อๆไว้นะ สมมุติเรามีการ์ดขนาด6กิก นะครับ ขนาด6กิก2ใบ เราควรตั้ง12กิก เหลือไว้ เหลือดีกว่าขาดนะครับ เหลือไว้เลยนะครับ เซตตรงนี้ครับ12กิกครับ นะ custom ตรงนี้ กดผิด กด custom size นะครับ12กิกคือเท่าไหร่ นะครับ ติ๊ก auto ออก12กิกก็คือ อันนี้มีหน่วยเป็นเมกนะครับ12กิก ติ๊ก12ก็ได้12กิกเติม0ไป 12,000 เมกไงก็ประมาณ12กิกไม่ถึงหรอกแต่ประมาณนี้พอดีแหละนะครับ12นะครับกดเซตครับ กดโอเคครับแล้วเครื่องจะสั่งให้เรา restart แล้วก็ restart เลย โอเคนะครับ เราควรตั้งตรงนี้ก่อนสมมุติ นะ ถ้าเครื่องมันมา ถ้ามันมีการ์ดจอ6ใบล่ะ6ใบแต่ละใบ6กิก ใส่ไปเลย60กิกโอเคนะ ไม่ตั้งก่อนเดี๋ยวเขียน error นะครับเหลือๆไว้ดีกว่าขาดนะเหลือๆไว้นะครับเหลือๆไว้จริงๆเพราะใช้มันใช้ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะแต่เหลือๆไว้ดีกว่านะครับอย่าลืมนะตั้งตรงนี้ให้ถูกต้องด้วยกด change นะครับกดติ๊กถูกออกเลือก custom นะครับใส่จำนวนผลรวมของ ที่ต้องขุดเข้าไปนะครับนะผลรวมของการ์ดทั้งหมดที่เรามีใส่เข้าไปเลย โอเคนะครับให้มันเหลือๆไว้นะครับ เสร็จแล้วพอตั้งตรงนี้เสร็จแล้วนะเราก็จะมาเริ่มขุดกันเราเข้าไปที่พูลเลยนะครับ พูดอะไรครับ ในที่นี้ผมจะใช้ตรงนี้นะครับ .me เป็น pool ที่ผมใช้ขุดในปัจจุบันนะครับ โคตรเจ๋งเลย บอกเลยโคตรเจ๋งเลยนะครับ เข้าไปแล้วนะครับ ezil.me นะครับ กด start mining นี่ คราวนี้นะครับเราก็ ดูว่าเราจะใช้ ปลั๊กอินตัวไหนนะครับ Phoenix T-Rex นะครับ LL Miner นะครับ NB Miner Team Red Miner มีหลายอย่างแต่ที่ผมใช้ก็คือ T-Rex Miner นะครับ ที่ผมใช้ณปัจจุบันนะครับ เราก็โหลด T-Rex มาเลย T-Rex Miner ก็พิมพ์เข้าไปครับ TREX Mining T-Rex Mining นะครับ เว็บไซต์แรกเลยของ github.com นะครับ T-Rex Mining กดแล้วไปเลยแล้วก็ดาวน์โหลดมา ตัวนี้นะครับ สมมุติถ้าใครเป็นการ์ดเวอร์ใหม่เช่น 1660 Super ขึ้นไปอะไรพวกนี้ก็ใช้ตัวนี้ครับเวอร์ชัน11.0 แต่ถ้าใครเป็น driver ตัวเก่านะครับ อย่างเช่นพวก 1060 1070 อะไรเงี้ย ก็ใช้ตัวนี้ครับ 10.0 อย่างของผมเป็นรุ่นใหม่อยู่แล้ว 3060 กับ 2070 Super ผมใช้ตัวนี้ครับ 11.1 ดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ โหลดจากแหล่ง GitHub เนี่ยปลอดภัยที่สุดนะครับ ถ้าโหลดจากแหล่งอื่นอาจจะโดนโทรจันได้ ดังนั้นผมจะสอนตั้งแต่โหลดเลย เปิดขึ้นมาครับ เดี๋ยวแยกไฟล์ดีกว่านะครับ แยกไฟล์ดีกว่า เอามาไว้หน้าจอจะได้ง่ายๆนะครับ เอาไว้หน้าจอนะครับ ปึ๊บ นะ ตั้งชื่อใหม่สักหน่อยเดี๋ยวมันทับกับไฟล์ผม test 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 ใส่เข้าไป แยกไฟล์มาครับ แยกไฟล์ที่นี่ใช้ 7-zip แยกออกมานะครับ เราจะได้โฟลเดอร์ตัวนี้มาครับ พอได้แล้วก็เปิดขึ้นมาเลย <coughs> นะครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตให้ดีนะครับ et มันไม่มี สังเกตไหม มันไม่มี e มันมีแต่ pool อื่นไง pool 2 miner ethermine อะไรเงี้ย มันไม่มีของตัวนี้ แต่เราสามารถสร้างมันขึ้นเองได้นะครับ กลับไปที่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เขาให้สคริปต์มานะครับ ezil.bat ให้เรา copy มา copy แค่ echo off ก็พอนะครับ ตรงนี้ครับ ของ T-Rex Miner นะครับ copy มา สร้างโฟลเดอร์1อันครับ ตั้งโฟลเดอร์ไม่ใช่สร้างโฟลเดอร์ผู้ผิด สร้างไฟล์เป็น text นะครับ ขึ้นมานะครับ ตั้งอะไรก็ได้นะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่เราเลย ผมเขียนว่า ezil แล้วกัน e silica eth กับ silica นะครับ ชื่อย่อมันนะครับ นามสกุลนะครับ ประเภทไฟล์นั่นเอง ให้เปลี่ยนเป็น .bat นะครับ หลายคอมหลายเครื่องผมว่ามั่นใจเลยคอมหลาย ๆ เครื่องมันไม่โชว์แสดงประเภทของไฟล์ชนิดไฟล์นะครับ ดังนั้นวิธีอันดับแรกเลย ต้องโชว์อะไรครับ โชว์ .bat .text ขึ้นมาก่อน โดยการกด view ครับ option ครับ view ครับ เอาคำว่า hide extension ออก ไม่ให้มันซ่อนนะครับ file type นั่นเอง ไม่ให้มันซ่อน <laughs> พูดผิดไม่ให้มันซ่อนชนิดของไฟล์นะครับ แล้วก็กดโอเค มันก็จะมีนามสกุลหรือว่าประเภทไฟล์ขึ้นมา เสร็จแล้วคลิกขวา edit ครับ copy ข้อความสักครู่หน้าเว็บมาวาง โอเคนะครับ ใกล้ละใกล้จะขุดได้แล้วนะ ตรงนี้นะครับ กระเป๋าเงิน ETH Wallet นะครับ กับ ZIL Wallet โอเคไหมครับ กระเป๋าเงินใส่ 2 กระเป๋านะ ปกติผู้อื่นจะใส่กระเป๋าเดียว อันนี้ 2 กระเป๋านะครับ ผมลองขุดแล้วนะครับ ตอนนี้มันได้มากกว่าผู้อื่นประมาณ 10% เลยนะมันต้องลองด้วยตัวเองจะรู้นะครับทำไมผมถึงขุด pool นี้ pool นี้เป็นมันตรงกับจริตผมพอดีก็คือผมต้องการที่จะเก็บเหรียญ ZIL แล้ว ZIL มันเป็นเหรียญที่ผมอยากจะเก็บพอดี แล้วตอนนี้ผมมันขุดมาคู่กับ ETH พอดีผมเลยอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรก ETH ได้มาเท่าไหร่ผมขายทิ้งหมด ZIL ได้เท่าไหร่ผมเก็บหมด ผมไม่ขายนะครับนะ เสร็จแล้วก็เอากระเป๋าเงินมาใส่ แล้วก็double click จบแล้วโคตรง่ายเลยนะ กระเป๋าเงินเอามาใส่ก็จบแล้ว หลายคนถามว่ากระเป๋าเงินเอาจากตรงไหนล่ะ ส่วนตัวผมเองนะครับ เอาจาก Bitkub นะครับผมเอาจาก Bitkub แล้ว Bitkub ก็ตอนแรกปิดสมัครสมาชิกไปโดยคำสั่งกลตปัจจุบันเปิดให้แล้วนะครับไอสี่เหลี่ยมนี้ปล่อยมันเนาะผมว่าทำคลิปง่ายๆนะครับขี้เกียจไปใช้ตัวดึงภาพจากกล้องของผม เรียกว่าอะไรไม่รู้ลืมไปแล้วนะ เอาเป็นว่าง่ายๆแล้วกันนะ เอาให้ทำได้ก็พอนะ คลิปไม่ต้องเท่ เสร็จแล้วนะครับ ก็กระเป๋านะ ผมจะเอาจาก Bitkub Bitkub เนี่ย ใครยังไม่สมัครนะครับ เข้าไปที่กลุ่ม Facebook นะครับ ใครสมัคร Bitkub ไม่ได้นะ ให้กดไปที่ตรงนี้ search หากลุ่มครับ ผมมีกลุ่มของผมอยู่นะครับ แนะนำนี่ แนะนำมือใหม่ ซื้อขายฝากถอนโอนนะครับ สอนตั้งแต่สอนเป็นคลิปเลยตั้งแต่ละเอียดตั้งแต่สมัครนะครับสมัครยังไง ขายเหรียญถอนเหรียญยังไงผ่าน Bitkub อันนี้ผมทำวิดีโอไปแล้วก็ add มาได้ครับ กลุ่มนี้ค้นหาดูนะ ค้นหาดู แล้วพอเราสมัครเสร็จใช้เวลาประมาณโอ้โหสมัครจริงวันเดียวแต่แม่งยืนยันตัวตนแม่งโคตรนานเลยนะพอสมัครเสร็จแล้วก็นะ add มาเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มให้นะครับ มันจะมีรายละเอียดทั้งหมดนะครับ เราก็จะได้กระเป๋ามานะ อันนี้ผมจำลองแล้วนะ ผมขอเข้าไปเอากระเป๋าผมเลยแล้วกันมาใส่นะครับ เข้าไปเอากระเป๋าผมเลยนะครับผมยกตัวอย่างนะแป๊บหนึ่ง นี่ กระเป๋าผมมีอยู่แล้วนะกระเป๋าผมมีอยู่แล้ว เปิดขึ้นมาครับ เอาให้ชัดเจนดีกว่าไปดึงมาจากอันนั้นดีกว่าชัวร์สุดนะ <coughs> แป๊บหนึ่งหามือถือก่อน นี่เข้าที่แอปนะครับ Bitkub ของผมนะ เข้าเรียบร้อยแล้วไปดูที่ กระเป๋าเหรียญตัวเองนะครับก็คือหัวข้ออะไรหัวข้อ wallet ด้านล่างมันจะเขียนว่า wallet wallet นี่เห็นไหม wallet เห็นไหมกดเข้าไป wallet แล้วก็ แป๊บนึงนะ มันจะมีเหรียญที่ผมขุดอยู่ มันจะติ๊ก ให้ไปเหรียญที่เราต้องการจะเอากระเป๋า อย่างเช่นเข้าไปที่ ETH ใช่ไหมครับแล้วก็กด ฝากปุ๊บ นี่เรียบร้อยเราจะได้เลขกระเป๋ามานะเลขกระเป๋ามาจบเลย ต่อไปก็เหรียญอะไรครับเหรียญ ZIL Zilliqa นะครับ แล้วก็กดฝากที่เหรียญ Zilliqa นะครับกดฝากปุ่มสีเขียวนะ ปุ๊บ เราก็จะได้กระเป๋ามานะครับ Copy มาใส่แค่นั้นเอง ผมขอลัดเลยนะครับเอา Copy จากตรงนี้นะมาใส่ นะ เรียบร้อยละผมเอากระเป๋าผมมา ผมเอา เลขกระเป๋าผมมาใส่เรียบร้อยแล้วเห็นไหม นะครับตรงนี้เห็นไหมอันนี้คือเลขกระเป๋าอะไรครับ กดรัวเลย ด้านหน้าคือเลขกระเป๋า อะไรครับก่อนจุดนะก่อนจุดนะด้านหน้าคือเลขกระเป๋า ETH ด้านหลังคือเลขกระเป๋าอะไรครับเลขกระเป๋าซิลิก้านะครับนะเลขกระเป๋าผมนะครับแล้วก็อย่า เลื่อนไปตรงท้ายครับ ขอซูมเอาก่อน ตรงท้ายเนี่ย worker เนี่ย worker คือชื่อ เราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับเราเป็นสมมุติถ้ามีใครหลาย rig ก็ rig 1 rig 2 rig 3 rig 4ก็ได้ นะหรือว่าอาจจะเป็นชื่อการ์ดก็ได้แล้วแต่อันนี้ผมใส่ง่ายๆครับ rig 1กดไฟล์ครับแล้วเซฟครับ แค่นี้เองแล้วก็เปิด double click ขึ้นมา ขุดเรียบร้อยนะครับ ยังไม่จบ นะเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับลิงก์ไว้ใต้คลิปไปตั้งค่าอะไรไปตั้งค่า pool กันว่าสมมุติว่า rig ดับหรือว่า rig ไม่ทำงานเนี่ยให้มันแจ้งเตือนนะครับแล้วเงินจะเข้ากระเป๋าเรากี่ภายในกี่วันอะไรอย่างงี้ครับ นะภายในกี่วัน ได้วันละเท่าไหร่ประเมินได้หมดเดี๋ยวไปดูกันนะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ให้กดล็อกอินครับนะล็อกอินง่ายมากเลยก็คือ เอาแค่กระเป๋า เลขกระเป๋านะครับ ETH เรามาใส่ช่องนี้ ทำเหมือนเดิมเหมือนเราแก้ Notepad เลย แล้วก็เอาเลขกระเป๋าเหรียญซิลิก้ามาใส่ช่องนี้ นะครับ <coughs> อันนี้เป็นเลขที่ผมเคยใส่มาก่อนนั้นเห็นไหม ถ้าเคยใส่มาแล้วมันก็จะกดคลิกได้เลยนะครับ ถ้าใครใส่ครั้งแรกก็ใส่เข้าไปกระเป๋าเหรียญ ETH นะครับ อันนี้กระเป๋าเหรียญ Z ซิลิก้านะครับ กด คลิกปั๊บเรียบร้อยครับ เห็นไหมมันก็จะมีบอกนะครับว่า <coughs> กำลังขุดของผมเนี่ย 2.2 กิกะแฮชนะครับ ก็ได้ประเมินคร่าวๆนะครับ อย่างเมื่อคืนเนี่ยได้ถึง 250 เหรียญต่อวันนะครับ วันนี้ได้ 200 เหรียญนะครับ ก็ อันนี้ประเมินคร่าวๆเนี่ยผลรวมนะครับ วันหนึ่งวันหนึ่งเราจะได้ ETH เท่าไหร่ สัปดาห์นึงก็ได้เท่าไหร่ อันนี้เป็นราคาประเมินนะ เดือนหนึ่งจะได้เท่าไหร่ นะครับ อันนี้คือเงินที่เราได้มาจริง ๆ นะครับ มันจะตัดรอบ ตัดรอบตลอดนะครับ ตัดรอบตลอด เห็นไหม แล้วถามว่ามันจะจ่ายเราเมื่อไหร่ ถ้าเราขุดนะครับ min payout ถึง 0.5 ETH เมื่อไหร่ ให้มันโอนเงินเข้ากระเป๋า Bitkub เรานะครับ ถ้าเหรียญ ZIL นะครับ ถึง 30 เหรียญเมื่อไหร่ มันก็จะโอนเข้ากระเป๋า Bitkub เราทันที นะครับ อันนี้มันยังไม่ อันนี้มันเกินไปละ แต่มันยังไม่โอน เพราะว่ามันยังไม่ถึงรอบมัน มันเกิน 0.5 ไปแล้วนะ แต่อันเนี้ยผมเกินไปละ เพราะว่ามันล่าสุดเนี่ยมันโอนมาให้ผม 50 ZIL นะครับ มันก็โอนเข้ามานะครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวเองเนี่ย เราขุดเสร็จแล้วนะ แต่ว่าเรามาตั้งค่าเฉยๆ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ บางคน มีการ์ดใบเล็ก <coughs> มีการ์ดใบเล็กๆนะ บางคนมันมีการ์ดใบเล็กๆอ่ะอยากจะแบบ ให้มันโอนไวๆอ่ะ ถ้า 0.5 เนี่ย สมมุติถ้าเหรียญราคา 60,000 เนี่ย ถ้า 0.5 ก็ 30,000 นะ กว่าจะได้เงิน เราตั้งได้ครับ ตรงนี้ครับ กดไปเลยครับ ง่ายง่ายกว่าคูณอื่นนะ อันนี้มันแค่กดปึ้ง ใส่ตัวเลขเลย เอา 0.1 ก็ได้ 0.1 ก็คือไม่กี่พันไง พอ 0.1 ปั๊บ มันก็ ถึงแป๊บเดียวไง มันถึง มันโอนให้เราเลย ไม่ต้องรอเป็น 0.5 รอถึง 1 เหรียญมันก็สูงไปนะครับ แล้ว 0.1 ก็ได้ประมาณ 5-6 พันนะ หรือ 0.01 ก็ได้อะนะครับ 0.1 ได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันกด enter ครับ ขั้นต่ำ 0.05 นะครับ ขั้นต่ำ 0.05 ต่ำที่สุดแล้วนะครับ ต่ำที่สุดแล้ว 0.05 นะครับ ของผมตั้งไว้ 0 0.5 นะโอ้ 0.5 ไม่ถึงนะครับว่าแล้วทำไมไม่โอนให้ผมสักทีผมก็ 0.0 กว่าแล้วมันไม่โอนสักที 0.5 นี่คือ 30,000 กว่านะเพราะตอนนี้เหรียญ 60,000 67,000 นะว่าแล้วทำไมไม่โอนสักทีนะครับมันจะตัดเป็นรอบเห็นไหมครับรอบๆถ้าเงินถึงรอบปั๊บเนี่ยอีก9นาทีเนี่ยมันก็จะโอนให้เราเลยแต่ของผมเนี่ยโอ้ย 0.5 มันสูงไปนะเราแก้ดีกว่าเอาแก้เป็น 0.05 ดีกว่าขั้นต่ำนะครับกด enter ครับปุ๊บมันจะให้ใส่เลข IP นะครับเลข IP ของเราเลข IP เอาจากไหนเข้า Google ครับพิมพ์ my IP นะครับ my IP นะครับเข้าเว็บไซต์แรกเลยนะครับกดเข้าไปครับ นี่เราจะมี IPv6 IPv4 นะครับให้เรา copy ตรงนี้ไปใส่ ตรงนี้ครับปึ๊บ confirm ปิ้งเรียบร้อยครับแก้ให้เราเรียบร้อยเห็นไหม นะครับดังนั้น ถ้าเหรียญถึง 0.05 เมื่อไหร่นะครับ มันก็จะเข้ากระเป๋าผมเลยเห็นไหม next round 8 นาทีอีก8นาทีเงินเข้ากระเป๋าผมแน่นอนเลยถ้ายอดมันถึงตามนี้อันนี้เข้าแน่นอนส่วนอันนี้ยังไม่ถึง 30 ก็ไม่เข้าเนี่ยครับวิธีการตั้งค่าเข้ากระเป๋าเงินหลายคนบอกอยากจะขุดแล้วมันเงินเข้าตอนไหนเข้าตอนไหนอะไรยังไง นะครับ เห็นไหมสบายครับ ไม่ยากเลยนะครับ มาอีกจุดหนึ่ง promotion code Promotion code นะครับให้ใส่ 41e2 เข้าไปนะครับ 41e2 เข้าไปนะครับก็จะได้โปรโมชั่น 14 วันแรกนะครับในการค่าธรรมเนียมการขุดนะครับผม กด enter ครับมันจะให้ใส่ IP ก็ทำเมื่อสักครู่ครับไปที่ what's my IP แล้วก็ copy IP เมื่อสักครู่ที่เราแก้ไขตรงนี้แหละ IP เดียวกันมาใส่แล้วกด confirm นะครับมาใส่แล้วกด confirm แค่นั้นเอง คราวนี้มีเจ๋งกว่านั้นอีกนะครับการแจ้งเตือนการติดตั้ง rig ต่างๆนะครับ ก็เข้าไปที่ Telegram นะครับ Telegram นะครับ เข้าที่มือถือก็ได้ครับ โหลดแอป Telegram มานะครับแล้วก็ กด send message นะเข้าไปที่เว็บตรงนี้ แล้วกด send message ค้นหาชื่อเพื่อนก็ได้นะครับ ezil.me เป็นบอทนะครับก็สามารถเอาไว้แจ้งเตือนได้ว่า นะครับแจ้งเตือนได้ว่ามัน rig ไหนทำงาน rig ไหนหยุด rig ไหนทำงานมันจะแจ้งเตือนบนแท็บด้านบนของเราเลย เวลาเราทำงานโคตรเจ๋งนะครับ เนี่ยก็มีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวเท่าที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ย เมื่อสักครู่จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่ผมแก้ แล้วก็ดับเบิลคลิกเปิดขุดเลย มันก็ขุดได้แล้ว แค่นั้นเอง เมื่อกี้ก็ขุดไปให้ดูแล้วรอบนึง มันก็ขุดได้ไม่มีปัญหา ถ้าใครทำขั้นตอนตามนี้นะครับ จะไม่มี error เลย นะทำตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่ทำ Visual Memory นะครับ แล้วก็ ทำอะไรต่างๆ รวมถึงสุดท้ายละ การ์ดมันจะร้อนมากๆครับ ถ้าใครขุดนะ การ์ดมันร้อนมากๆ ผมขอแนะนำวิธีการ overclock เบื้องต้นแล้วกันตอนท้ายคลิปนะครับ ผมจะใช้โปรแกรม MSI Afterburner เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ข้างล่างครับ ใต้คลิปนะครับ โหลด MSI Afterburner มานะครับ นี่เว็บนี้เลย เดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ โหลดมา ดาวน์โหลดนี่มาครับ จะเป็นตัวนี้ กดโหลดมาปั๊บเนี่ย ก็หน้าต่างจะเป็นอย่างนี้ อย่างตัวนี้ที่ผมทำไว้เนี่ยก็คือผม กลางคืนห้องนี้มันร้อนนะครับ ผมเลยตั้ง power limit ไว้แค่ 60 ถ้าตั้งไว้สัก 70 เนี่ย โอ้ย ขุดแรงขุดเยอะกว่านี้ 3060 นะครับ ขุดได้ 45 48 เลยล่ะ นะ 45 48 เมกะเฮิรตซ์เมกะเฮิรตซ์ได้เลยนะ Memory Clock นะครับ ตรงนี้ผมดันไว้ 60 ตรงนี้ดันไว้ 700 นะครับ ดันไว้ 700 ส่วน 2070 เนี่ย ผมปรับแค่ 2 จุดนี้แหละนะครับ บางคนอาจจะปรับ curve ปรับอะไรต่างๆ แต่ผมไม่ได้ปรับนะครับ เพราะว่าถ้า อุณหภูมิมันสวิงเนี่ย hash rate มันตกถ้าปรับ curve นะครับ Power limit นะครับ ผมก็ตั้งไว้ 60 เหมือนกันตัวนี้นะครับ ส่วน Memory Clock ดันไป 1,050 เลยนะครับ แล้วแต่การ์ดนะครับว่าดันได้เท่าไหร่ ถ้าดันสูงไปมันจะขึ้น reject มันจะขึ้น reject ก็คือไม่สำเร็จไง ระวังให้ดีในข้อนี้ นะครับผมระวังให้ดี พอขึ้น reject ปั๊บไม่ได้ตังค์นะ มันจะขึ้นincorrect share เหมือนกันก็ไม่ได้ตังค์ นะครับ คือแชร์ผิดพลาดนั่นเอง นะครับ <coughs> โอเคประมาณนี้นะครับ ก็มีอีกอย่างหนึ่งหลายคนบอกตั้งค่าจะจบอยู่แล้วนึกได้ตลอดเลย ติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะ สมมุติถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่มันจะเป็นหน้าต่างสีฟ้า หาไอ้รูป Windows เนี่ย มันจะย้ายไปอยู่มุมนี้มุมขวานี่ตรงนี้นี่นี่นี่ นะครับ ส่วนพัดลมนะครับ ผมปรับแล้วแต่การ์ดนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะปรับ 85 90 บางการ์ด100เลยตลอดเวลา นะ บางการ์ดดัน100เลยตลอดเวลา ไม่ต้องกลัวครับ พังก็เปลี่ยนพัดลมมันไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นนะ พัดลมการ์ดจอไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้น พังก็หาซื้อเปลี่ยนก็ได้ replace เยอะแยะกลัวอะไร นะครับ บางคนขุด100มา3ปีพัดลมเพิ่งจะพังคุ้มแล้วนะครับ คุ้มแล้ว นี่คือการ overclock เบื้องต้นนะครับ ตัวใหม่ๆหน้าตามันไม่เป็นอย่างนี้นะ Windows มันจะย้ายไปด้านบน นะครับ แต่อย่าลืมตั้งตรงนี้แหละ ติ๊กถูกให้มันแบบให้มันเป็นสีเข้มนะ แล้วก็ตั้งค่าตรงรูปเฟืองครับ ไปหาเอาเวอร์ชันใหม่มันก็จะมีรูปเฟืองเหมือนกัน ติ๊กถูกตรงนี้ด้วยครับ Start กับ Windows แล้วก็ Start ปั๊บแล้วให้มันอยู่บน taskbar ด้านล่างนะครับ ติ๊กถูกตรงนี้ด้วย จบละ เนี่ยละเอียดแล้วนะ ติดขัดตรงไหนก็ทิ้งข้อทิ้ง ข้อสงสัยไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ขุดง่ายๆเลย อันนี้จะเริ่มจากสิ่งที่เรามี นะ เริ่มจากสิ่งที่เรามี เริ่มขุดเบาๆก่อนนะครับ นะ โอเค ตั้งค่าเสร็จก็ลบทิ้งไปนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ ผมมีอยู่แล้ว นี่ผมใช้ตัวนี้ นี่ แนะนำอย่างละเอียดแล้วนะครับ ไปลองดู ผู้นี้ผมชอบที่สุดแล้ว แล้วเพิ่งมาขุดรู้สึกว่าผลตอบแทนมันได้ดี แล้วก็ มันดีอ่ะ มันได้เหรียญที่ผมต้องการพอดีด้วย จะได้ไม่ต้องไปไล่ขาย ETH มาซื้อซิลิก้า นะครับ โอเค มีข้อสงสัยตรงไหนก็ทิ้งข้อมูลไว้ใต้คลิปแล้วกัน ไปละ เอากระชับกระชับ 25 นาทีพอ ตั้งแต่ต้นจนจบนะ อันนี้สำหรับ Windows นะครับ เดี๋ยวถ้าสำหรับ Linux อะไร เดี๋ยวค่อยทำคลิปต่อไปแล้วกัน อันนี้ผมเริ่มให้กับคนที่คิดจะเริ่ม คิดจะทำ เพราะว่าเรามีการ์ดจอเล่นเกมอยู่แล้วนี่ แต่ไม่แนะนำให้ขุดระหว่างเล่นเกมนะ เกมกระตุกนะ แล้วมันขุดไม่ได้เต็มกำลังมัน แนะนำว่าเราหยุดพักเครื่องเมื่อไหร่แล้วก็ค่อยขุด นะครับ ค่าไฟไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ อย่าง2ใบเนี้ยค่าผมประมาณค่าไฟพร้อมเปิดคอมทิ้งไว้ด้วยนะ นี่คอมผม เนี่ยไฟระยิบระยับเลย เปิดไว้ 24 ชั่วโมง 1 เดือนตกค่าไฟเดือนละพัน ผมใช้มิเตอร์วัดแล้วตกค่าไฟเดือนละพันเอง แต่เครื่องนี้ขุดได้เดือนละเท่าไหร่ 7,000 นะ ไม่ธรรมดานะ อยู่ดีๆก็ได้ตังค์ 6,000 มาใช้งาน สบายไหมล่ะ นะ อันนี้ผมอัดวิดีโอไว้ใน hash rate มันเพี้ยนไปหมดละ เดี๋ยว <laughs> ก่อนอันนี้ยังขุดได้แรงเลยนะ มันอัดวิดีโอด้วย แชร์ไปมอนิเตอร์หลายๆอย่างด้วยนะครับ เดี๋ยว restart เครื่องเดี๋ยวมันก็หาย โอเคนะครับ นำไปปรับใช้กันดู สวัสดีครับ